สวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านครับอ่าผมนะ เอ็ม เอ็ม เอ ชิมาโนริวนะฮะ คลิปนี้ ไม่ได้รีวิว อ่าไม่ได้นำเสนอ อ่าเกี่ยวกับทริคหรือเทคนิคใดๆนะครับ แต่จะขอพูดถึงเรื่อง การสังเกตนะครับ การสังเกตสินค้า นะครับ ว่า มือหนึ่งและมือสอง เราจะดูออกได้ยังไง ถ้าในกรณีที่สินค้าตัวนั้น สภาพมันเหมือน มือหนึ่ง นะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ตัวอย่างที่จะเอามายกให้ได้ชมกันในคลิปนี้นะฮะ ก็คือเป็น Antares Antares ดี ซี นะครับ ปี สองพันสิบหก นะครับ คู่นี้นะครับ ซึ่ง ตัวหนึ่งเป็นมือหนึ่ง อีกตัวหนึ่งมันเป็น มือสอง นะครับ โอเค ทีนี้ เบื้องต้นนะฮะ จุดแรกนะครับในรอก base casting นะครับ ที่จะสังเกตกันได้ง่ายๆเลยนะฮะ ว่ารอกตัวนั้นเคยใช้งานมาหรือเปล่านะครับ สังเกตได้ที่ ตรงนี้ครับ ลายไกด์ นะฮะ สำหรับรอก รอกมือสองนะครับ สังเกตที่ลายไกด์ตัวสีดำๆข้างในเนี่ยฮะ ที่ปลายนิ้วผมเนี่ยฮะ สังเกตเห็นไหมครับ ว่ามันมีรอยของสาย ที่ มันเกิดจากการใช้งานมาก่อน เห็นไหมฮะ ว่ามันมีรอยมา โอเค ซึ่ง ตัวนี้เป็น มือหนึ่งนะครับ จะให้สังเกตชัดๆนะครับ ดูที่ลายไกด์นะครับ ไม่มีร่องรอยของสาย เห็นไหมครับ ที่ปลายนิ้วของผม ไม่มีร่องรอยของสายบาด ซึ่ง เจ้าตัวนี้มันมี นะฮะ เจ้าตัวนี้มันมี เห็นไหมครับ ร่องรอยสาย นะครับ ที่มันบาดลายไกด์มา โอเค ซึ่ง ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ รอกตัวนี้ ผมบอกตรงว่า เบื้องต้นผมสังเกตแล้วมันไม่มีการถอดนะฮะ แล้วก็ ยังคงหมุนใช้งานเนียนอยู่ นะครับ ยังคงหมุนใช้งานเนียนอยู่ ก็โอเคครับ เรื่องของการใช้งานมันยังดีอยู่ ยัง ยังค่อนข้างที่จะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากการหมุนด้วยมือเปล่านะครับ ส่วนการใช้งาน กับเหยื่อนั้นผมไม่ทราบนะครับ แล้วก็มี อีกหลายๆจุดที่สามารถสังเกตได้นะครับ อ่ะ กรณีนี้ นะฮะ เดี๋ยวจะให้ดู อีก อ่า หลายๆจุด อ่ะ ดูในนี้ก็ได้ครับ ซึ่งตาม ตามซอกอะครับ มันจะมี คราบน้ำนะฮะดูที่ปลายเล็บนะครับ เห็นไหมฮะ ข้างในร่องของน็อต นะครับ ข้างในร่องของน็อตเนี่ย มันมีคราบน้ำอยู่ นะครับ มันมีคราบน้ำอยู่ ซึ่งมันมี หลายจุดแหละครับ ตรงนี้ก็มีนะครับ มีคราบน้ำอยู่ด้านใน เนี่ยครับที่ปลายนิ้วนะครับ ในซอกเล็กๆ ซึ่งอันนี้มันเป็นความผิดพลาดของคนที่บิว นะฮะ เป็นความผิดพลาดของคนที่บิวที่เก็บรายละเอียดไม่ดีนะครับ แล้วก็สังเกต ไม่แน่ใจว่ามันเห็นหรือเปล่านะพอดีว่ามัน มันเป็นสีดำอะเนาะ ตรงตรงที่มันเห็นชัดๆอ่ะแล้วก็ตรงนี้ครับสติกเกอร์ตัวนี้ ผมพยายามหักเหแสงให้ เนี่ยเห็นไหมครับที่ปลายเล็บผม มันมีร่องรอยของการ ใส่กับคัน นะครับ มันมีร่องรอยของการใส่กับคันมาแล้ว นะฮะ ตัวนี้ใช้งานน้อยครับ แล้วก็มีส่วนหนึ่งก็คือตรงนี้ นะครับ ตรงที่ปลายนิ้วผมชี้ซึ่ง มันเป็นตัวที่สัมผัสกับแป้นกด free spool นะครับ ตรงที่ปลายนิ้วผมชี้เนี่ย ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะ ตรงนี้ผมพยายามจะให้แสงมันเข้าให้เห็น ซึ่งตัวนี้มันมีมันมี รอยสึกจากการกด แป้นกด free spool นะครับ ซึ่งรอยพวกนี้ถ้าเป็นรอกใหม่ๆ แน่นอนครับว่ามันจะไม่มี นะครับ เดี๋ยวมาดูแบบรอกมือหนึ่งนะครับ คือตัวเนี้ย มันจะมีมันจะมีร่องรอยของการเช็ด แล้วก็มันเช็ดไม่เกลี้ยงด้วยนะฮะ เดี๋ยวดูที่ที่ปลายนิ้วนะฮะ มันจะเกิดเป็นแบบ เป็นสัน ที่ที่มุมอะครับ ในมุมอะมันยังขาว แต่ส่วนอื่นมันดำนะครับ ส่วนรอกมือหนึ่งอ่ะ นี่แน่ๆเลยครับ สติกเกอร์ตัวนี้นะฮะ มันจะไม่มีร่องรอยอะไรเลย นะครับ สติกเกอร์ตัวนี้มันจะไม่มีร่องรอยอะไรเลย แล้วก็ไอ้พวกส่วนต่างๆที่ ที่อยู่บนรอก มันจะไม่มีร่องรอยของการเช็ด หรือการใช้ ใช้ น้ำยาอะไรที่จะทำให้มันดูใหม่ขึ้นมานะครับ อ่า แล้วก็ แป้นกด นะครับ สังเกตที่แป้นกด ไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่านะ ผมจะพยายามให้เห็นมากที่สุด แป้นกดตัวนี้นะฮะ มันจะไม่มีรอยการเสียดสี นะครับ เอามือลูบออกเลยครับ มันจะไม่มีร่องรอยการเสียดสี นะครับ หลายๆครั้ง แล้วก็ ด้านในของแป้นกด free spool นะฮะ ตัวเนี้ยมันจะเป็นมุมอับ ซึ่งเราต้องสังเกตดีๆครับ มันจะไม่มีคราบน้ำ นะครับ คือเรามองเข้าไปปุ๊บอะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมันจะเงาวับของมันอยู่ เหมือนเดิมนะครับ แต่ตัวเนี้ย มันมีการรีบิวมาค่อนข้าง ค่อนข้างดีครับ ดีมากนะฮะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งภายในของรอกนะฮะ ข้างในเนี้ยมันจะมีเหมือนแบบ มันเป็นคราบน้ำยาคราบฝุ่นอะไรเนี่ย ค่อนข้างแบบเยอะมากนะฮะ ซึ่งมันจะดูเงาเงาแบบ แบบเหมือน ตัวน้ำยาอะไรสักอย่างทำให้มันเงาขึ้นมานะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้ ซึ่งเป็นรอกมือหนึ่ง นะครับ ทุกส่วนที่มันเป็น อะไรก็แล้วแต่มันจะไม่มี น้ำยาอะไรที่มันแบบจะทำให้มันเงาขึ้นมาได้เลย นะฮะ ก็ การหมุนน่ะสองตัวนี้มันเนียนเหมือนกันนะครับ ซึ่ง รอกเบสอ่ะมันดูง่ายฮะ หลักๆแล้วอ่ะตรงลายไกด์เนี่ย ถ้าถ้าผู้ค้า ไม่ย้อมด้วยการเปลี่ยนลายไกด์มาผมบอกตรงว่าจุดนี้ เอ่อจะเป็นจุด แรกที่สมควรจะสังเกตเวลาซื้อรอกนะฮะ ในเคสนี้ ผมก็บอกตรงๆว่า ผมค่อนข้างจะเสียความรู้สึกนะครับ อืมกับพ่อค้า คนหนึ่งซึ่ง ผมมองว่าเขาเป็นรายใหญ่นะฮะในวงการตกปลา นะครับ โดยที่ ผมซื้อขายกับเขาครั้งแรกนะฮะ ซื้อขายกับเขาครั้งแรกนะครับอันนี้เป็น เป็นกล่องของ ของเขาอะนะฮะ ซึ่งมี เลขกำกับมาที่มุมกล่อง ห้าขีดห้า สี่สิบสามขีดห้าอะไรอย่างเงี้ยฮะอันนี้คือลักษณะของกล่องของที่เขาที่เขาจำหน่ายอยู่นะฮะมันจะมีสติกเกอร์อย่างเงี้ย ติดมานะครับด้านข้างเนี่ย นี่ฮะสี่สิบสามขีดห้า ห้าขีดห้าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมไม่ขอเอ่ยนามแล้วกันนะ ถือว่าเขาแสดงความรับผิดชอบให้ผมได้ นะครับในกรณีนี้โดยการคืนเงินผมเต็มจำนวนนะฮะ แต่ผมบอกตรงๆว่า ถ้าเลือกได้คุณไม่คุณสมควรที่ จะเลือกไม่ทำดีกว่านะครับ ชื่อเสียงที่คุณสั่งสมมาซึ่งคุณมาอยู่ในเว็บสยามก่อนผม นะครับ คุณมีชื่อเสียงพอสมควร นะฮะ แล้วก็ ผมก็เคย ติดต่อขอร่วมธุรกิจกับคุณ ก่อนหน้าที่ผมจะมาเป็น เอ็ม แอนด์ เอ ด้วยซ้ำ นะครับ บอกตรงๆว่า เสียความรู้สึกครับ โอเคครับ อันนี้ผมมาเสนอเป็นวิทยาทาน นะฮะให้นานาได้รู้เท่าทันนะครับ กลโกงในทุกรูปแบบ นะครับ วิธีการสังเกตุรอกเบสมันจะดูง่ายกว่ารอกสปินนะฮะ รอกสปินเอาไว้เดี๋ยวผมจะมานำเสนอให้ชมอีกทีนึงแล้วกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะฮะ ขอบคุณมากครับที่ติดตามเดี๋ยวถ้ามีอะไรดีๆ ที่เป็นประโยชน์กับนักตกปลาไทยผมจะเอามาแบ่งปันอีกนะฮะ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ